คุณผู้ฟังครับ เคยมีไหมวันที่เรารู้สึกว่า ทุกอย่างรอบตัวมันหนักไปหมด เหมือนโลกทั้งใบเงียบลง แล้วอยู่ๆสัตว์เลี้ยงตัวโปรดของเราก็ป่วย หรือจากไปในเวลานั้นพอดี มันทำให้ใจเราสั่น เหมือนบางอย่างเชื่อมโยงกันอยู่ลึกๆที่อธิบายไม่ได้ หลายคนบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญ แต่บางคนกลับรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่บังเอิญ เพราะจิตของเรากับเขาเหมือนสื่อถึงกันโดยไม่ต้องใช้คำพูด ธรรมะในวันนี้ ข้าพเจ้าอยากชวนคุณผู้ฟังมาร่วมกันเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ผ่านแว่นของพระธรรม ที่อาจทำให้เรามองการจากไปด้วยหัวใจที่อ่อนโยนขึ้น และเต็มไปด้วยความรักที่ไม่ต้องครอบครองครับ คุณผู้ฟังครับ เมื่อเราพูดถึงคำว่า ผูกพัน หลายคนอาจคิดถึงคนที่เรารัก แต่ความผูกพันบางอย่างมันลึกกว่านั้น มันไม่ได้จำกัดเพียงแค่ระหว่างคนกับคน บางครั้งมันเกิดขึ้นระหว่างคนกับสัตว์ ที่เราเลี้ยงดูด้วยใจเมตตาและความเอ็นดูจริงๆ เคยไหมครับ เวลาที่เรากลับมาจากวันที่เหนื่อยที่สุด แล้วเจ้าหมาน้อย หรือแมวตัวเดิม ก็เดินมานั่งใกล้ๆ ไม่พูดอะไร ไม่เห่า ไม่ร้อง แค่จ้องตาแล้วอยู่เงียบๆ เหมือนมันรู้ว่าตอนนี้เจ้าของกำลังเหนื่อย เหมือนมันพูดได้โดยไม่ต้องออกเสียง นั่นแหละครับ คือสิ่งที่เรียกว่า ภาษาของใจที่สื่อถึงกันโดยไม่ต้องใช้คำพูด ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสัตว์ มันแปลกอยู่อย่างนะครับ เราให้อาหารมันทุกวัน ดูแลมันทุกเช้าเย็น แต่สิ่งที่มันตอบแทนกลับมา ไม่ใช่ของขวัญ ไม่ใช่คำพูด แต่เป็นการอยู่เคียงข้างอย่างซื่อสัตย์และจริงใจที่สุด สัตว์พวกนี้มันไม่ตัดสินเรา ไม่ถามว่าเราล้มเหลวกี่ครั้ง มันแค่รักเราในแบบที่เราเป็น และบางครั้งในวันที่เราทุกข์ มันก็เหมือนจะทุกข์ไปกับเราด้วยครับ ทั้งที่พูดไม่ได้เลยสักคำ หลายคนคงเคยมีประสบการณ์แบบนี้ครับ วันที่ชีวิตเรากำลังเจอกับมรสุมในใจ ความเศร้า ความสูญเสีย หรือความผิดหวังบางอย่าง แล้วในช่วงนั้นเอง สัตว์เลี้ยงที่เรารักกลับจากไป อย่างไม่มีสาเหตุชัดเจน เหมือนมันเลือกเวลาได้พอดี ทั้งที่เมื่อวันก่อนยังดูแข็งแรงอยู่เลยครับ เหตุการณ์แบบนี้มักทำให้เราเกิดคำถามในใจว่า ทำไมต้องตอนนี้ ทำไมต้องเป็นวันที่เรากำลังทุกข์ใจ บางคนเชื่อว่าเป็นเรื่องบังเอิญ บางคนก็คิดว่าเป็นลางหรือชะตา แต่ในมุมของธรรมะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัพเพธัมมา สัมปัจจยา สมุททยา สรรพสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นเพราะเหตุและปัจจัย ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นลอยๆ แม้แต่การพบเจอกันของคนกับสัตว์ ก็มีเหตุร่วมในอดีตที่พาให้มาอยู่ในวาระเดียวกันได้ ดังนั้นความผูกพันระหว่างใจเรากับสัตว์จึงอาจไม่ได้เป็นเพียงความรักในชาตินี้เท่านั้นแต่เป็นเส้นใยแห่งกรรมที่เคยเชื่อมโยงกันมานานสัตว์บางตัวอาจมาเพื่ออยู่กับเราในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น พอหน้าที่นั้นจบลงมันก็กลับไปตามวิถีของมัน และบางทีมันอาจเลือกจากไปในวันที่เจ้าของกำลังอ่อนแอเพื่อให้เราได้เรียนรู้บางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าความรักที่เคยมี เมื่อเราเห็นเช่นนี้แล้ว คุณผู้ฟังครับบางทีการจากไปอาจไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าใจธรรมะในหัวใจตนเองว่าทุกสิ่งมีเวลาของมัน และความรักที่แท้จริงคือการให้ไปโดยไม่หวังจะได้กลับคืนครับ คุณผู้ฟังครับ เมื่อเราพูดถึงคำว่าจิตเชื่อมถึงกัน บางคนอาจรู้สึกว่าเป็นเรื่องลึกลับ แต่แท้จริงแล้วพระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดว่าจิตของสัตว์ทั้งหลายล้วนมีธรรมชาติแห่งความรับรู้ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ต่างก็มีความรู้สึกมีการรับรู้สุขทุกข์และความผูกพันทั้งสิ้น พระองค์ตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายย่อมยึดถือขันธ์ห้าเพราะอวิชชา หมายความว่า ทั้งคนและสัตว์ต่างมีความยึดในชีวิตด้วยความไม่รู้ และเมื่อมีความไม่รู้ร่วมกัน จึงมีกระแสแห่งจิตที่สัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง หลายคนอาจเคยเห็นสัตว์บางตัวที่เจ้าของเพิ่งจากไป แต่มันก็ยังนั่งรออยู่ตรงประตูบ้านไม่กินไม่นอน เหมือนรอใครสักคนที่ไม่มีวันกลับมาเหตุการณ์แบบนั้นสะเทือนใจนะครับเพราะมันแสดงให้เห็นว่าความผูกพันไม่ได้อยู่แค่ในคำพูดแต่อยู่ในระดับของพลังใจ ที่ส่งถึงกันโดยไม่ต้องออกเสียงใดๆในทางพุทธศาสนาเราเรียกสิ่งนี้ว่าจิตสังขารคือการปรุงแต่งของจิตที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันไป จิตของเรากับสัตว์ที่ผูกพันกันจึงสามารถปรุงแต่งอารมณ์ต่อกันได้ เช่นเมื่อเรากำลังเศร้ามันก็อาจรู้สึกเศร้าตามเมื่อเรามีเมตตามันก็รู้สึกอบอุ่นใจ พระอาจารย์บางท่านอธิบายไว้ว่าจิตที่สงบสามารถส่งความสงบไปถึงผู้อื่นได้เหมือนแสงตะเกียงที่ส่งต่อกันได้โดยไม่ต้องต่อไฟ ในพระไตรปิฎกมีเรื่องเล่าหนึ่งที่สะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างจิตของคนกับสัตว์ไว้อย่างน่าคิดครับ ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จไปยังสถานที่ที่มีช้างชื่อนาราคีรีอาศัยอยู่ เป็นช้างที่ถูกมอมเมาให้คลุ้มคลั่งหวังให้มันทำร้ายพระองค์แต่เมื่อช้างนั้นเห็นพระพุทธเจ้ากลับสงบลง เดินเข้ามาก้มศีรษะด้วยความเคารพ เพราะจิตของพระองค์เต็มไปด้วยความเมตตา ไม่มีแม้แต่เงาแห่งความกลัวหรือโทสะ พระองค์ไม่ได้สู้ด้วยกำลังแต่สู้ด้วยจิตเมตตาที่แผ่ไปอย่างไม่มีเงื่อนไข นั่นเป็นตัวอย่างหนึ่งของการที่จิตสื่อถึงจิตได้โดยไม่ต้องมีเสียงพูด เพราะจิตที่เต็มไปด้วยความเมตตาย่อมมีพลังที่เปลี่ยนความแข็งกร้าวให้กลายเป็นอ่อนโยนได้ ฉะนั้นเมื่อเรารักสัตว์เลี้ยงของเรา จิตเรามักจะส่งพลังแห่งความอาทรไปให้มันอยู่เสมอ และในทางกลับกัน สัตว์ก็ส่งความซื่อสัตย์และความไว้วางใจกลับมาให้เราโดยไม่รู้ตัว ความสัมพันธ์นี้จึงเป็นการแลกเปลี่ยนทางจิตที่บริสุทธิ์ที่สุด ไม่ได้มีผลประโยชน์ ไม่ได้มีคำพูด มีเพียงใจต่อใจ ที่สัมผัสกันได้ในความเงียบ และในบางครั้ง เมื่อจิตของเจ้าของกำลังอ่อนแรง สัตว์ที่ผูกพันก็อาจรับรู้ถึงคลื่นนั้นได้ มันอาจรู้ว่า หน้าที่ของมันกำลังจะสิ้นสุดลง แล้วมันก็เลือกที่จะจากไปในจังหวะที่พอดี เพื่อให้เจ้าของได้เรียนรู้สิ่งหนึ่ง คือความไม่เที่ยง ที่เป็นสัจธรรมของชีวิตครับ คุณผู้ฟังครับ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในเรื่องปฏิจจสมุปบาทว่า สรรพสิ่งเกิดจากเหตุปัจจัย เมื่อเหตุเปลี่ยนผลก็ย่อมเปลี่ยน ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับสัตว์ก็อยู่ในกฎนี้เช่นกัน ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวร แม้แต่ความรักที่งดงามที่สุดก็ต้องมีวันเปลี่ยนไป แต่การเปลี่ยนไปนั้นไม่ได้หมายถึงการสิ้นสุดเสมอไปครับ บางครั้งการที่สัตว์จากเราไปในวันที่เรากำลังทุกข์อาจเป็นช่วงเวลาที่จิตสองดวงสื่อถึงกันได้แรงที่สุด มันเหมือนกับจิตของมันกำลังบอกเราว่า ถึงเวลาแล้วนะ ขอให้เจ้าได้เรียนรู้ที่จะอยู่ต่อไป เพราะมันอาจจะรู้ว่าหากยังอยู่ต่อ เราอาจยึดมั่นกับความรัก จนไม่สามารถก้าวพ้นทุกข์ได้ นี่แหละครับ คือธรรมะที่ซ่อนอยู่ในความสูญเสีย พระพุทธเจ้าตรัสว่า อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความไม่ใช่ตัวตน คือความจริงที่ไม่มีใครหลีกหนีได้ การจากไปของสัตว์ที่เรารัก จึงอาจเป็นบทเรียนเล็กๆ ที่ธรรมชาติมอบให้ ให้เราได้เห็นความจริงของชีวิต โดยไม่ต้องใช้คำพูดครับ คุณผู้ฟังครับ เมื่อเราพูดถึงคำว่ากรรมร่วมหรือสหกรรม นั่นหมายถึงผลของการกระทำที่ทำให้จิตสองดวงมาพบกันอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นคนกับคน หรือคนกับสัตว์ ทุกความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตล้วนมีเหตุจากอดีตทั้งสิ้น บางทีเราเคยมีเมตตาต่อสัตว์นั้นมาก่อน เคยเกื้อกูลกันในชาติใดชาติหนึ่ง จิตจึงจดจำกันโดยไม่ต้องอาศัยคำพูด เหมือนคนที่ไม่เคยรู้จักกัน แต่พอเจอกันครั้งแรก กลับรู้สึกคุ้นใจอย่างประหลาด ในทางธรรม พระอาจารย์บางท่านเปรียบว่า จิตนั้นเหมือนกระแสคลื่น คลื่นที่มีความถี่ใกล้เคียงกัน ย่อมดึงดูดกันได้ง่าย เช่นเดียวกับจิตที่มีเมตตา ก็จะเชื่อมโยงกับจิตที่มีเมตตา เมื่อเราเลี้ยงสัตว์ด้วยความรัก ความอ่อนโยน และความเอ็นดู จิตของเรากับมันจะอยู่ในคลื่นเดียวกัน เหมือนเครื่องรับสัญญาณที่จูนเข้าหากันโดยธรรมชาติ ดังนั้นเมื่อใดที่เจ้าของกำลังทุกข์ ความถี่ของจิตย่อมสั่นไหว และสัตว์ที่จูนอยู่ในคลื่นเดียวกัน ย่อมรู้สึกถึงการสั่นไหวนี้ได้โดยตรงครับ บางตัวจะเดินเข้ามาใกล้ๆเงียบๆ บางตัวอาจเปลี่ยนพฤติกรรม เหมือนต้องการแบ่งเบาความเจ็บปวดให้เรา แต่บางตัวกลับเลือกจากไป เหมือนเป็นการรับกรรมส่วนหนึ่งแทนเจ้าของ เพื่อให้เจ้าของได้เห็นความจริงของการพลัดพรากอย่างลึกซึ้งที่สุด ในคัมภีร์อรรถกถามีคำอธิบายว่า จิตที่มีความผูกพันย่อมส่งอารมณ์ถึงกันได้ พระอาจารย์หลายท่านยกอุปมาไว้ว่า จิตเปรียบเหมือนน้ำในสระใหญ่ หากเรากระดิกน้ำเพียงจุดเดียว คลื่นจะสั่นไปทั่วทั้งสระฉันใด จิตของสัตว์ที่ผูกพันกับเราก็ฉันนั้นครับ มันอาจรู้ได้ถึงความเศร้าของเรา โดยไม่ต้องเห็น ไม่ต้องได้ยิน เคยมีพระอาจารย์ท่านหนึ่งเล่าให้ฟังว่า มีโยมท่านหนึ่งกำลังทุกข์ใจเรื่องครอบครัว แต่จู่ๆแมวของเธอที่ป่วยเรื้อรังมานาน กลับจากไปอย่างสงบในคืนนั้นเอง เหมือนมันรู้ว่าถึงเวลาแล้ว ทั้งที่อาการมันยังไม่ถึงขั้นวิกฤต เธอร้องไห้และถามว่าทำไมมันต้องเลือกเวลานี้ พระท่านตอบเบาๆว่า เพราะมันรักโยม และมันอยากให้โยมรู้จักปล่อยวางยังไงล่ะ คำตอบนั้นอาจไม่ใช่เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ แต่เป็นเหตุผลทางใจที่ลึกกว่า เพราะสัตว์ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูด แต่มันแสดงธรรมด้วยการกระทำ การสละร่าง เพื่อให้เจ้าของได้เรียนรู้ความไม่ยึดมั่น เมื่อเราพิจารณาด้วยใจสงบ จะเห็นว่า ความตายของสัตว์บางตัว ไม่ได้เป็นการพลัดพรากเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการสอนธรรมะอย่างบริสุทธิ์ ให้เจ้าของได้เห็นสัจธรรมว่า ทุกสิ่งที่เรารักวันหนึ่งต้องจากเราไป ไม่ใช่เพราะโทษหรือเวรกรรมใดๆ แต่เป็นเพราะธรรมชาติกำลังสอนให้เรารู้จักวางครับ คุณผู้ฟังครับ จิตนั้นมีพลังยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิด มันไม่จำกัดอยู่แค่ในร่างกายหรือคำพูด แต่เป็นพลังละเอียดที่ส่งต่อกันได้ เช่นเดียวกับเมื่อเราภาวนาแผ่เมตตาออกไป จิตเราก็สามารถส่งความปรารถนาดีไปถึงสรรพสัตว์ได้ โดยไม่ต้องเห็นหน้า ในพระสูตรหนึ่งกล่าวว่า จิตที่เต็มไปด้วยเมตตา ย่อมเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย หมายถึงเมื่อใจเราสงบและเปี่ยมเมตตา สัตว์ทั้งหลายจะรับรู้ได้ และจะอยู่ร่วมกับเราอย่างร่มเย็น ตรงกันข้ามหากใจเราฟุ้งซ่าน ขุ่นมัว หรือจมอยู่กับความเศร้า พลังนั้นก็แผ่ไปถึงสิ่งมีชีวิตรอบข้าง โดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้น เมื่อสัตว์ที่เรารักจากไปในวันที่เราทุกข์ บางทีมันอาจเป็นการสะท้อนให้เรารู้ว่า ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องดูแลใจของตัวเอง เพราะจิตที่เศร้าของเราก็ส่งผลต่อมันเช่นกัน การที่มันเลือกจากไปในเวลานั้น อาจเป็นการคืนสมดุลให้แก่จิตทั้งสองดวง ให้เจ้าของได้กลับมามองชีวิตใหม่อย่างเข้าใจว่า ความผูกพันที่แท้จริง ไม่ได้วัดจากการอยู่ แต่อาจวัดได้จากการไม่หายไปจากใจครับ คุณผู้ฟังครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า ความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลของกรรมและกระแสจิตที่เชื่อมถึงกัน บางครั้งสิ่งที่เรียกว่าการจากไป ก็ไม่ใช่จุดจบของความรักเลยครับ ตรงกันข้าม มันคือช่วงเวลาที่ธรรมะเริ่มทำงานในใจของเราอย่างลึกที่สุด เพราะเมื่อความเจ็บปวดปรากฏ ความจริงก็ปรากฏด้วยเช่นกัน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดเห็นความเกิด ย่อมเห็นความดับ หมายถึงผู้ที่เข้าใจความจริงของชีวิต ย่อมเห็นความเกิดและความตายเป็นสิ่งเดียวกัน เป็นกระแสของธรรมชาติที่หมุนเวียนไป ไม่มีสิ่งใดสูญหายไปจริงๆ แม้สัตว์ที่เรารักจะจากไป แต่เมตตาและบุญที่เราเคยสร้างร่วมกันนั้น ยังดำรงอยู่ในกระแสกรรม และจะพาให้จิตทั้งสองได้พบกันอีกในเวลาที่สมควร เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำได้ในวันนี้ ไม่ใช่การร้องไห้รั้งไว้ แต่คือการส่งใจที่ดีงามไปให้เขา แทนการยึดไว้ด้วยความเศร้า พระพุทธเจ้าทรงสอนวิธีง่ายๆแต่ลึกซึ้ง นั่นคือการแผ่เมตตาครับ จิตที่เปี่ยมด้วยเมตตา ย่อมส่งผลให้เกิดความสงบทั้งต่อตนเองและต่อผู้อื่น เวลาที่คุณผู้ฟังคิดถึงสัตว์ที่จากไป ลองนั่งหลับตาเบาๆ แล้วแผ่ใจออกไปว่า ขอให้เธอมีความสุขปราศจากความกลัว และไปสู่ภพภูมิที่ดี แค่เพียงเท่านี้ จิตของเราก็จะคลายความยึดมั่นลงทีละน้อย และในขณะเดียวกัน จิตของสัตว์นั้นก็จะได้รับความอ่อนโยนนี้ด้วย เพราะคลื่นของเมตตา มันส่งถึงกันได้จริงๆครับ เมื่อเราทำได้เช่นนี้ ความรักที่เคยหนักก็จะค่อยๆแปลเปลี่ยนเป็นความสงบ เหมือนน้ำที่นิ่งจนเห็นเงาชัด พระอาจารย์ท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า เมื่อรักไม่ต้องการครอบครอง ความรักนั้นย่อมกลายเป็นธรรมะ เพราะธรรมะคือการรู้เท่าทันความจริงของชีวิตโดยไม่หนี และยอมรับทุกสิ่งด้วยใจที่อ่อนโยน คุณผู้ฟังครับ ความผูกพันไม่เคยหายไปไหน มันเพียงแค่เปลี่ยนรูปไปจากที่เราเคยรู้จักเท่านั้น สัตว์ที่เรารักอาจไม่ได้อยู่ในบ้านเหมือนเดิม แต่พลังของมันยังอยู่ในใจเรา ในความอบอุ่นที่เรานึกถึง และในเมตตาที่เราส่งต่อให้ผู้อื่น เพราะทุกครั้งที่เราทำดีต่อชีวิตอื่นๆแม้เพียงเล็กน้อย เรากำลังต่อยอดความรักนั้นให้กว้างไกลออกไปครับ สุดท้ายนี้ ขอให้เรามองการจากไปของสิ่งที่เรารัก ไม่ใช่ด้วยความเศร้า แต่ด้วยความเข้าใจว่า นี่คือธรรมชาติที่งดงาม เป็นวาระหนึ่งของชีวิต ที่สอนเราให้รู้จักรักอย่างรู้ และวางอย่างเข้าใจครับ เมื่อใจเรายอมรับได้เช่นนี้ ความเจ็บปวดจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นความอ่อนโยน ความคิดถึงจะเปลี่ยนเป็นแรงเมตตา และเราจะรู้ว่า แม้เขาจะจากไปไกล แต่จิตของเรากับเขายังคงสื่อถึงกันอยู่เสมอครับ คุณผู้ฟังครับ ทุกการจากลาไม่เคยสูญเปล่าเลยนะครับ มันคือบทเรียนของใจที่สอนให้เราเห็นคุณค่าของการอยู่และการวาง ในขณะเดียวกัน สัตว์ที่เคยอยู่กับเราอาจจากไปแล้วทางร่างกาย แต่ในมิติของจิต เมตตา ความผูกพัน และความดีที่เคยส่งถึงกันยังไม่เคยหายไปไหน เมื่อเราน้อมใจระลึกถึงพวกเขาด้วยความสงบ ไม่ใช่เพื่อจมอยู่กับความเศร้า แต่เพื่อแผ่ความรักนั้นออกไป จิตของเราก็จะค่อยๆเบา เหมือนเมฆที่คลายฝนให้ฟ้าใสขึ้นอีกครั้ง ความรักจึงไม่สิ้นสุดในวันลาจาก แต่กลายเป็นพลังของธรรมะที่ยังส่องอยู่ในใจเราเสมอ และเมื่อวันใดที่เราทำดี พูดดี หรือแผ่เมตตาให้สิ่งมีชีวิตอื่นๆนั่นแหละครับ คือวันที่จิตของเรายังได้สื่อถึงเขาอยู่ อย่างงดงามและอ่อนโยนครับ